สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พบกับ channel รุ่งนภา
ใช้ได้ รุ่นอาภาเขตปัญญา
และดิฉันใบเฟิร์นนะคะ
ดิฉันต้นข้าวนะคะ
วันนี้เราจะมาแต่งหน้าวันฮาโลวีนกันค่ะ แต่ว่านะคะวันนี้ค่ะเราจะมาแต่งหน้าวันฮาโลวีนให้น้องเรานะคะ ไปดูกัน
เลย หรือว่าจะให้พี่แต่งให้ดูดี หรือว่า
เดี๋ยว มาแต่งเลยค่ะ
พี่จะถ่ายด้วยไหมอะ
ถ่ายด้วยดิ เราจะแต่งหน้าให้น้องนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ
พี่จะแต่งหน้าด้วยไหม ฮะ
ไม่แต่ง
ขนาดนี้เลยเหรอ
นุ่มไหม
เดี๋ยวพอใช้แค่นี้ก็ได้หรอ
ถ้าใช้เยอะไม่ดีนะ เนาะใครใช้เยอะมันจะหน้าขาวปีเลยเนาะวันนั้นเนาะ วันนั้นนะคะเราก็ลองนะคะ แต่ว่ามันลง YouTube ไม่ได้ค่ะ เครื่องมันเสียนะคะ
เครื่องใครเสีย
อ๋อ เครื่องที่ทำ กล้องนะคะ มันเสียเนาะ มันพัง
ของใครล่ะ
ของเรา หลับตาค่ะ ไม่ของเรา
แล้วใครไม่มีขนตาล่ะคะ
เราจะทำตรงตาใต้ตาตรงนี้นะคะ ให้น้องเรา
โอ้แฮผีตาค่ะผีตาบุ
ไม่ใช่เห็น
เอ้ยหน้ามันขาวทันทีเลยอ่ะ
เฮ้ย ใช่ค่ะ มันจะขาวเป็นแบบ ขาวมาก
พี่ค่ะนี่มันจะไม่สด
จูหันหน้าอย่าพึ่งค่ะ อย่าพึ่งทำอะไรทั้งสิ้น <laughs> เดี๋ยวจะให้น้องทาลิปสติกเองนะคะ แต่ว่าที่แต่งหน้าเนี่ยนะคะ เราจะทำเองนะคะ เอาหันหน้ามา เอานั่งดีๆหน่อยนะคะ ก็เหมือนพี่ฟิล์มกับพี่ฟิล์ม เราจะลงขอบตาดำให้น้องก่อน นี่นะคะ เราจะลงสีขาวก่อน ขาวก่อนค่อยมาดำนะคะ ขาวนิดเอาอย่าทำ ลงสีดำให้น้องดำ มากเลย
พอแค่นี้ก็ได้ละพี่
ไม่ต้องดำมากนะคะ เหมือน อะไรอ่ะ พี่ดาวอ่ะ อะไรนะ
ไม่ใช่พี่ดาว
น้องดาวค่ะ
นั่นพี่จีนเขาเป็นพี่คน แฮ่ เฮ้ยน้องดาวเขาก็ทำสีดำ
ใช่
ทำเหมือนน้องดาวไหมล่ะ
ก็ใช่
แฮ่ ช่วยสวยไหมคะ
กล้องอาจจะไม่เห็นเนาะเพราะว่ากล้องมัน แบบมืดๆเนาะ
เจ้าสตรอเบอรี่ไปไหน จีนเราไม่ใช่ วันฮาโลวีนแล้วนะคะ ไหนมันไม่เห็นเลยอะ
ด้านนี้
ไปรอดูคิตตี้ไหมล่ะ
เราว่าเราจะถ่ายลง YouTube ตั้งนานแล้ว แต่ว่า เราก็ไม่ได้ถ่ายนะเนาะ ถ่ายแต่ว่ากล้องวันนั้นเราลืมค่ะ กล้องมันเสียแล้วเราก็แต่งหน้าไปแล้วด้วยค่ะ แต่งสวยมากเลยนะคะ แต่ว่าเผลอกล้องพังอะค่ะ
ก้อนแม่หนูพันนะคะ เจ็บ
เดี๋ยว
เจ็บจังเลยอ่ะ มันรู้สึก แบบว่าเลือดไหลจีนอ่ะ รู้สึกแบบว่าเลือดไหลจีนอ่ะพี่ เจ็บ
หนูจะเอาสีอะไรตอนนี้หนูจะเอาสีอะไร
สี
ส้มกับสีแดงเนาะ ส้มแดง
ไม่ใช่
ว่าส้มแดงอ่ะสวย
ส้ม เอ้ยแม่จ๋าเจ็บจ้า
เราไม่ต้องทาแบบขั้นเวอร์ไปก็ได้
มันก็หน่อยนะ
อันนี้สองอันนี้ลิปเรายังไม่ทาปากนะคะ อันนี้ลิปนะคะเราจะ
หล่นเลือด แฮ่
ลงเลือดสีนะคะ อันนี้สีแดง
เราจะให้หนูเป็นเลือดจิต ไม่เหมือนจริงเลยนะ ฮะ โอ้ no จะสลบ ไม่มีเพนด้า
ใครทำลิปหัก
หนูเนี่ย
ทำ
ตอนที่ มันเป็นอะไรวะ
โอ้ยังไม่เสร็จค่ะลุกขึ้นมาก่อนค่ะ หันหน้ามาก่อน มองเห็น
ถ้าทำแบบนี้ก็ทำท่าตาย มันแบบว่าเลือดไหลจริงนะคะ
หันหน้ามาข้างนี้มันยังไม่เหมือน เฮ้ยเฮ้ยมันจะถูก เฮ้ย
ฮะ
หันขึ้นมาจริงๆ สวยไหม
จ๋า
ตอนนี้นะคะ กำลังถ่ายก็ อันนี้เราจะแต่งหน้าไปนะคะสวยไปเนาะ
เจ็บจังเลย
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย